สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมเต้ยมาเยือนครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณถนนบางปลานะฮะจังหวัดสมุทรสาครนะฮะช่วงนี้เป็นหน้าทุเรียนนะผมก็อยากจะ พาทุกคนนะฮะไปดูร้านทุเรียนดีๆนะฮะเกรดพรีเมียมเกรด A บวกบวกบวกนะฮะกับร้านนี้นะฮะ คุณส้มทุเรียนหมอนทองเกรด A นะฮะ จะน่ากินขนาดไหน จะภูใหญ่ขนาดไหน ไปไปดูกัน ภูใหญ่มากนะครับ หอมหอมมาก อืม อือหือ
สี่ทุ่มลงอีกนะแม่ เสียงวันทุ่มลงอีกนะน่ะแม่คอนะ นั้นเลย ได้เหรอ ได้อยู่ เนื้อไหน ได้
เหลือง สวยมากเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อน้ำส้มค่ะ
น้ำส้มนะ โอเคครับผมขายดีมากเลยนะครับ เนี่ย
ขอบคุณค่ะเรื่อยๆค่ะพี่
อืมอ๋อครับผม อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นหมอนทองระยองคัดเกรดพรีเมียมเลยค่ะ
จะ อ๋อครับผม ขายยังไงครับเนี่ยเห็นมีแกะขายด้วยอะ
เราขายเป็นแกะชั่งเนื้อล้วนค่ะพี่
อ๋อครับ
เพราะว่าบางคนซื้อไปยกลูกไปบางทีมันผิดหวังกันเยอะเราก็เออเป็นแบบนี้ดีกว่าลูกค้ามาถึงเห็นเนื้อเลือกได้เลย
โชว์ให้ ใช่ครับลูกค้าโชว์ให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับ
ใช่ บางคนอยากทานแค่ภูเดียวเราก็ขายนะคะ
อ๋อครับผม อันนี้ขายยังไงครับเนี่ยโลละเท่าไหร่ครับผม
ก็ถ้าเป็นหมอนทองระยองคัดเกรดพรีเมียมนะคะ เนื้อล้วนอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ถ้าเป็นของจันทร์คัดเกรดนะคะ จะอยู่ที่ห้าเก้าเก้า
อ๋อห้าเก้าเก้า
ใช่ แล้วก็มีแบบจัดกล่อง
อืม
จัดกล่องก็มีราคาสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม อืมแต่นี่คือขายเป็นขีดก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขายเป็นขีดค่ะพี่
อืม อ๋อโอเคครับอันนี้
ก็ถูกใจภูไหนอยากได้กี่ภูภูเดียวสองภูก็เลือกได้เลยตามใจชอบ
อ๋อโอเคครับ อืม
รับเคลมรับประกันเนื้อค่ะ
อืมครับโอ้โหภูใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะเนื้อเยอะมาก
อืมนี่ครับผม สุดยอดหอมมากนะครับอืม
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดขายทุกวันเลยไหมครับ
ร้านเปิดขายทุกวันค่ะ มีบริการจัดส่ง
อืม
ทั่วมหาชัยเลย
อืม อ๋อทั่วมหาชัยเลยเนาะ
ใช่
ครับผม อืม
ต่างจังหวัดก็ส่งค่ะ วันเดียวถึง
อ๋อครับผมร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิดร้านแปดโมงค่ะ
แปดโมงนี้ก็เปิดแล้ว
ปิด ก็คือเปิดมาปอกประมาณหกโมง แต่พร้อมขายจริงก็ประมาณแปดโมง
เออ ครับแล้วร้านปิดกี่โมงครับ
ปิดประมาณสามถึงสี่ทุ่มค่ะ
สามถึงสี่ทุ่มนะโอ้คือ
ใช่ หรือบางวันหมดเร็วก็อาจจะปิดเร็ว
ขายอ๋อขายทั้งวัน
ใช่ค่ะขายทั้งวันก็ปอก
ครับผม ครับผม
ทั้งวันเรื่อย
ครับผมวันวันหนึ่งในขายได้กี่โลครับเนี่ย
ๆ อืมว่า
อย่างพลิกพลิกสุดอะพลิกสุดแบบเอ้ย
พลิกสุด
ครับผม
ประมาณหกร้อยโล
หกร้อยต่อวัน
เออพลิกสุดใช่หกร้อยโลใช่ต่อวัน
หกร้อยหกร้อย หกร้อยโลอันนี้คือเนื้อล้วนใช่ไหมครับหกร้อยโล
คือขาย
รวมรวมหกร้อย
ใช่ใช่ใช่ปอกทั้งหมดหกร้อยโลค่ะปอก
อ๋อ หกร้อยโลอือหือ นี่ฮะ
ก็เป็นบางวัน
เป็น อ๋อเป็นบางวันเนาะ หมอนทองระยองเกรดเอนะครับบวกบวกบวกนะครับ อืม ร้านค่อนข้างเล็กนะแต่แบบว่าเอ่อจุดเด่นนี่ก็คือแบบว่ารูปทุเรียนเด่นมากอันนี้ถ้าแบบว่าถ้าไม่เห็นนี่คือขี่เลยไปแล้วนะ
ก็
อืมครับ
คือเมื่อปีที่แล้ว เอ่อ ไม่มีลูกเรียนลูกค้ามองไม่เจอหาไม่เจอ
อืมใช่ใช่ใช่
เราก็เลย อ่ะ ตั้งดู
จะเป็นจุดเด่นเลยอืมคือเห็นแต่ไกลนะครับคือ
อืม
แล้วของพี่เขาก็มีแบบว่า แพ็คแพ็คขายด้วยใช่ไหมครับใส่กล่อง่นะครับ
ใช
ก็มีแบบว่าตามราคาเลยครับ นะสองสามร้อยก็ซื้อได้นะครับไม่จำเป็นต้อง
ใช่
ซื้อเป็นโลนะครับ
ใช่
บางทีบางคนก็งบน้อยหรือว่ากินไม่หมดนะครับ
ใช่
โอเคครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านทุเรียนน้องส้มนะคะ ทุเรียนเกรด เอ ทุเรียนคุณภาพดีเกรดอตกนะคะ มีทั้งระยองเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็ของจันทร์คัดเกรดนะคะ ไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลยนะคะ ค่ะสามารถเข้ามาที่ร้านได้นะคะ หรือว่าสามารถทักแชทมาขอ location ร้านได้ ร้านตั้งอยู่บางปลานะคะสี่แยกไฟแดงบางปลาเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลย แปดร้อย เมตรนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือ มีลูกทุเรียนลูกใหญ่ๆอยู่หน้าร้านเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะฮะกับเต้ยมาเยือนด้วยนะครับสุด นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ